สมาพันธ์นะครับไม่ใช่สมาพันธ์สมาคมแล้วเดี๋ยวนี้เป็นสมาคมสมาพันธ์
อืม สมาพันธ์อ่า
คือเป็นหนึ่งสมาคมแต่เป็นสมาคมที่รวมเอาทุกสมาคมมารวมกันเขาเรียกว่าสมาพันธ์นะครับ
ครับ อืม
โดยหลักการแล้วสมาคมหรือสมาพันธ์ก็มีหลักการง่ายๆเลยก็คือว่าสร้างขึ้นมาก่อตั้งขึ้นมารวมกันเพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์ในแง่ของ แนวความคิดที่จะแชร์ประโยชน์ร่วมกันแต่ประโยชน์ที่ได้มาเนี่ยจะมาจากไหนคือหนึ่งครับก็คือการเป็นตัวแทนของภาคเอกชนที่ไปเจรจากับภาครัฐ เป็นตัวแทนของผู้บริโภคเป็นตัวแทนของกลุ่มอุตสาหกรรมเป็นตัวแทนของบริษัทในการเอาเรื่องที่เราอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องบอกว่าโดยสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับเราเคยพูดนะ
ครับ
ผมก็เคยพูดที่นี่นะครับว่าเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมเรื่องเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์ของผู้คนเนี่ยทุกอย่างในสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันเกิดจากการที่ ต้องบอกว่าคนทำให้เปลี่ยนไป
อืม
ทีนี้การจะเปลี่ยนไปทางไหนเนี่ยชี้นำอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องมีคณะบุคคลหรือกลุ่มคน
ครับ
ทีนี้ก็อย่างเช่นสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็มาจากสมาคมแหละส่งกันขึ้นไปเป็นตัวแทนแล้วก็รวมกลุ่มแล้วก็ไปเอาคำแนะนำไปบอกกับรัฐบาล
อืม ครับ อืม
เห็นว่าไหมแต่สมาคมหรือสมาพันธ์ก็อาจจะเอาข้อมูลที่เป็นประโยชน์เนี่ย
ครับ อืม
ไปต่อรองหรือไปคุย
หมายถึงว่าข้อมูลหลากหลายจากสมาชิก
จากสมาชิกเนี่ย
อ่า
ไปไปเข้าพบเป็นตัวแทนไปคุยกับภาครัฐ
ครับ อืม
ไปคุยกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เพื่อให้ได้มาซึ่ง แนวทางที่ถูกต้อง
ก็คือให้ภาครัฐ
แล้วก็เป็นธรรมแล้วก็เป็นประโยชน์
ส่งเสริม
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นธรรมเป็นประโยชน์
เออ ครับ
นะ แล้วก็เป็นคุณค่า ในอนาคตที่ใช้ร่วมกันในสังคม
อืม
ต้อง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 นึกถึงตรงนี้ก่อนนะ ต้องนึกถึงหลักจรรยาบรรณถูกทั้งจรรยาบรรณแล้วก็ต้องถูกกฎหมายด้วย
ครับ
แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ข้อสำคัญก็คือการเจรจานั้นเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการต่อรอง แล้วก็ไปเจรจาแล้วก็ไปบอกกับหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ว่าเราอยากให้เป็นแนวนี้
อืม
ซึ่งก็จะมีพลังของเสียงที่มากขึ้น
ครับ
ถ้าไปพูดโดยคนเดียวเนี่ยใครคงจะไม่อยากฟังเราแต่ถ้าเป็นการรวมตัวกันกองกันมาแล้วเนี่ยแล้วไปพูดให้กับภาครัฐหรือไปเจรจาเนี่ยเขาก็ฟังเรา
อืม เขามองว่าเป็นคนหมู่มากไป
ถูกครับไม่ใช่แค่คนคนเดียว
ครับ เออ
เห็นภาพไหมนี่คือประโยชน์ของการรวมตัวเพราะฉะนั้นสมาคมที่เราทำเนี่ยเราก็คาดหวังครับว่าจะเป็น ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนนะครับ
ในกลุ่มกลุ่มเครือข่ายขายตรง
ในตัวในกลุ่มเครือข่ายขายตรงในจะบอกว่าขายตรงอาจจะมีหลายๆแบบนะมีชั้นเดียวหลายชั้น binary trinary แล้วแต่
เออ ครับ อ่าอ่า
แต่ว่าโดยกลุ่มของเราเนี่ยเราไม่เลือกแผนไหนแต่เราบอกเราเป็นตัวแทนของฝั่งต้องบอกว่าดูเหมือนว่า
ครับ
ฝั่งที่จะเป็นแบบ binary trinary จะอยู่กับเราเยอะหน่อย
อืมอืม
อ่าอีกฝั่งหนึ่งก็อาจจะมีกลุ่มของกลุ่มคนที่ไปปนกัน
อ่า
นะแต่ว่าเอาเป็นว่าเราก็ได้เข้าใจถึงทุกองค์ความต้องการ ความคาดหวังของคนที่อยู่ในสมาคมคือสมาชิกเองแล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้ที่รวมตัวกันเนี่ยมาแชร์กันแล้วก็มาบอกว่าเออแนวทางที่ถูกต้องเป็นยังไงเอาสิ่งเหล่านี้ไปคุยกับภาครัฐ
ครับ
เขาเรียกว่าอำนาจการเจรจาต่อรอง
อืม
อำนาจการต่อรองหรือแม้แต่เป็นตัวแทนในการแนะนำส่งเสริมสนับสนุนหรือแม้แต่ว่าเป็นการทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับ
เห็นภาพนะครับว่านี่คือสมาคม
ฮะ
ครับ
และปัจจุบันนี้สมาชิกที่เข้ามาร่วมกับสมาคมนะถึงบริษัทนะ
ครับ
ได้รับประโยชน์อะไรจากสมาคมบ้างฮะ
ก็ได้ประโยชน์สิครับเพราะว่าบางเรื่องที่เขาไม่รู้เนี่ยเวลาเราประชุมกันเนี่ยเราก็มาแชร์ให้เห็นว่านี่นะตอนนี้นะเราได้เจรจาภาครัฐเราเชิญภาครัฐมาพูดคุยอย่างแน่นอนแล้วว่าเราอยู่อุตสาหกรรมขายตรงเนี่ยเราก็เชิญท่านเลขาสคบมาพูดคุย
อืม อืม
ซึ่งท่านก็มาเจอเราก็มาคุยกันพูดจากันก็แชร์กันว่าเออมุมมองของภาคเอกชนเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ภาครัฐต้องการอย่างนี้นะสุดท้ายมันอาจจะเป็นความไม่เข้าใจขัดแย้งกันยังไงก็แล้วแต่แต่พอจูนกันเข้าใจอ๋อท่านบอกต้องอย่างนี้อ่ามันก็เป็นแนวทางที่ออกก็ทุกคนก็รู้แนวทางละ
อ่าอ่า ครับ
พอมีแนวทางที่ถูกต้องที่ตกลงร่วมกันได้เนี่ยทุกคนก็เดินตาม
อืม
เห็นภาพไหมครับ
ฮะ
ฉะนั้นถามว่าดีอย่างไรพอเป็นสมาคมปั๊บเนี่ยเราก็มองเห็นในอนาคตว่าเอาละคนที่ไม่เข้าใจทำให้เขาเข้าใจ คนที่ก็อาจจะเดินผิดทางเนี่ยบางทีเขาผิดทางเนี่ยเขาหลงทางมากกว่าไม่ว่าผิดทางนะ
ครับ อืมอืม
คือไม่รู้ว่าไม่มีแผนที่
ครับ
เราก็ไปกางแผนที่เห็นว่าเออแนวทางจะเป็นอย่างนี้นะ
เออ
แล้วต่อไปถ้าเดินอย่างนี้นะคุณจะเดินเร็วๆนะเราสำเร็จด้วย
ครับ
เขาก็ไม่ทำอะไรที่ผิดเห็นไหมครับผู้ผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์สังคมก็ไม่เสียหาย
อืมฮะ ครับ
การการพัฒนาร่วมกันในสังคมอุตสาหกรรมนี้ก็เป็นที่ยอมรับในที่สุดคนก็นิยมก็
อืม ครับ
ให้ความเชื่อถือ
ครับ
นำมาซึ่งความเชื่อถือตามมา
เพราะอย่างล่าสุดเนี่ยสมาชิกของสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยก็ได้ตราสัญลักษณ์เขาเรียกเป็นการันตีความความน่าเชื่อถือ
ครับ ครับ
ของสคบ
ครับ
นี่คือข้อดีของมันอีกข้อหนึ่ง
ครับก็เขาบอกว่าจาก สามร้อยห้าสิบห้าบริษัทเนี่ย
ครับ
ก็สรุปแล้วเนี่ย ก็มีผู้ยื่นขอตราสัญลักษณ์เนี่ยนะครับ
ครับ
เข้าไปก็ได้รับพิจารณารอบแรกก็ยี่สิบเก้าบริษัท
ยี่สิบเก้าบริษัทเอง
ยี่สิบเก้าบริษัทในสมาคมของเราก็ได้สี่บริษัท
สี่บริษัทอืม
นะครับ ต้องบอกว่าร่วมครึ่งหนึ่งเลยนะเพราะแล้วเรามีแค่สิบบริษัทเองนะอีกบริษัทที่ส่งไปห้าจริงๆส่งไปห้าบริษัทแต่อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเนื่องจากไม่เข้าเกณฑ์เพราะว่าอายุเพิ่ง
สิบสิบ เออ ครับ อายุ
ไม่ถึง
อายุงานไม่ถึง
ไม่ถึงเพราะต้องเอาเกณฑ์สามปีเขาบอกเพิ่งยังแค่ปีเดียว
ครับ เออเออ เออ
ต้องรออีกหน่อย
รอ รองวดงวดหน้า
อ่า ครับ
ครับ
ก็ต้องรองวดหน้าแต่จริงๆว่าถ้าส่งกี่รายก็ได้หมดแหละ
ครับ
นะครับแต่ถามว่าทำไมเพราะเราก็วางแผนกันร่วมกันมาเดินแนวทางกันมาเราก็เอาข้อมูลเนี่ยมาบอกกันว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
อืม ครับ
นั่นก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่สังกัดสมาคมเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ควรจะเข้าสมาคมสมาคมใดสมาคมหนึ่งเพียงแต่ว่าสมาคมไหนที่มันเป็นสมาคมที่เราถูกตาต้องใจนั่นแหละนะดูแล้วก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องก็ไปอยู่ตรงนั้นแหละตรงไหนก็ได้
ครับ ดี ดีกว่าอยู่เพียงลำพังนะยุคนี้อ่า
ถูกต้องครับเพราะว่าการรวมตัวเราคุยกันในหัวข้อว่าการรวมตัวกันเนี่ยถ้าวันนี้รวมตัวกันแล้วก็ได้แชร์กัน
ครับ
แล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับแต่ถ้าบอกว่าอย่างสมาคมของของที่เราอยู่ร่วมกันกับที่ในฐานะผมเป็นนายกเนี่ย
ครับ
เราอยู่กันอย่างอบอุ่น
เออ
เราไม่ได้มาแข่งแย่งกันเลยนะเที่ยวนี้ก็เปลี่ยนกรรมการก็
ฮะ
โหวตกันเองว่าใครอยากได้เอาไล่กันทีละคนเลยอยากได้ใครเป็นอะไร
ครับ ครับ
เสียงข้างมากคนไหนก็เอาไปคนนั้น
เออ
นะเราก็บางทีรับตำแหน่งยังบอกไม่เอาไม่ไหว <laughs> ให้เวลา
ครับ
ช่วยคนอีกคนช่วยทำแทนก่อน
ครับ
อย่างเงี้ยเราต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของสมาคมของเรานะครับที่อยู่ร่วมกันแล้วก็
อืม ครับ
ต้องบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยบริษัทไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่อยู่ในสมาคมเนี่ย
อืม
ค่อนข้างจะเสียโอกาส
โดดเดี่ยวนะ
เสียโอกาส
ครับ
เพราะว่าแรงขับเคลื่อนที่เราจากนี้ไปเนี่ยนะครับพอเราสมาคมเราเนี่ยยัง พอผมมารับตำแหน่งปุ๊บผมก็จัดวาระเลยเราไปดูงาน
มีมีมีอะไรมั่งอ่ามีแผนการอ่า
ตอนนี้เราจริงๆแล้วก็ อย่างวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับมีทูตพาณิชย์หรือง่ายๆส่วนใหญ่ก็เป็นที่ปรึกษานะครับอัครราชทูตที่ปรึกษา
ครับ
การค้าต่างประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมารวมตัวกัน
อ่า
นะครับวันที่ยี่สิบเก้าเขามีการจัดงานอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราก็ได้มีการ reserve ที่ไว้
อืม
แล้วก็จะเข้าไป
ครับ
มีโอกาสไปพูดคุยกับท่านทูตเพื่อให้เห็นเป็นแนวทางว่าต่อไปนี้
เออ
เอ ซี ที่เปิดมาเนี่ยจะไปเปิดสาขาต่างประเทศทำยังไง
ครับ
นี่ผมก็จัดโปรแกรมให้
ก็คือได้เปรียบนะ
ได้เปรียบ
เออ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง จริงๆคิวที่ยี่สิบแปดเนี่ย จะไปเวียดนาม
เดือน
ไปดูงานยี่สิบแปดเดือนนี้
เดือนนี้อ่าเดือนนี้อ่าอ่า
นะครับเราก็เตรียมกันแล้วแต่ว่าเบอร์ผมเปลี่ยนกลางคันขอเลื่อนไปเป็นเดือนหน้าไป
ครับ
ไปเวียดนามเดือนหน้าเพราะว่าท่านทูตมาอยู่ที่นี่กันหมด
อืม
<laughs> ก็เดี๋ยวขอเจอท่านทูตที่นี่ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยวันที่สี่เนี่ยในสมาคมเราก็รวบรวมคนกันใครอยากไปกับผมผมก็เชิญกันไปร่วมกันไป
อืม
ไปดูงานกับกรมการค้านะครับ
กรมการค้าต่างประเทศ
กรมการค้าต่างประเทศกรมกรมส่งเสริมการค้าเขาก็มีการจัดงานไปกับภาคราชการไปกับภาค
อ่า ครับ
ครูบาอาจารย์ที่เป็นเรื่องของหลักสูตรการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ไปดูงานไปกับสมาคมอื่นๆด้วยไปดูเรื่องการค้าลู่ทางการลงทุนทำ business matching เนี่ยนะครับก็ไปพม่า
เออ ครับ
นี่ผมจะไปพม่าวันที่ที่สี่
ไม่โครงการนี้ไม่เร็วนะพูดถึงนะเออ
ครับไปพม่าวันที่สี่แล้วก็ผมก็จัดให้นะ
ครับ ฮะ
สมาชิกในสมาคมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรยื่นพาสปอร์ตมาเดี๋ยวเราจัดการให้เรียบร้อย
เพราะมันไม่ยากเนี่ย
ถึงเวลาขึ้นเครื่อง
ครับ
ไปเตรียมเอาผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยคุยให้ฟังอยากรู้อะไรถามตอบได้เลยไปดูทำเลด้วยอยู่กันสามคืนนี่จะไปกันพร้อมกันหลายบริษัทเลย
อืม ครับ เออ ถ้าพร้อมก็สามารถที่จะหาช่องทางไปลงทุนได้เลย
ไปได้เลย ไปได้เลยเรายังคุยได้ซ้ำว่าเผลอๆเนี่ยบางทีเราไปตั้งต่างประเทศกันเราขี้เกียจลงทุนนะเราอาจจะมารวมตัวกันสร้างออฟฟิศสักออฟฟิศหนึ่งตั้งบริษัทกัน
เออ ก็ร่วมมันซะเลย
ร่วมกันเลย <laughs> ก็ผมก็เสนอหลายคนบอก
ใครใครมีอะไรก็ไปรวมกันเออ
อ่าก็เลยบอกว่าน่าจะเป็น
ไม่เร็ว
ที เอส ดี เอ Union นะ
ครับ
การรวมตัวกัน ทำอย่างนี้ด้วยซ้ำนะนี่คือการรวมตัวกันนะครับนี่ยกตัวอย่างนี้ก็อยู่กันอย่างความแบบสมาน
อืม ครับ อบอุ่นแบบพี่แบบน้องมากกว่า
พี่น้องนะ
ครับ
แล้วก็หลังจากพม่าเสร็จเนี่ยก็ยังมีโปรแกรมก็จะย้อนกลับไปเวียดนามใหม่แล้วก็จะพาไปดูงานในฟิลิปปินส์ใน
เออ
เวียดนาม
ครับ
นะครับในอะไรนะครับหลายประเทศใน เอ อี ซี ของเราเนี่ย
ครับ
นี่ก็มีโปรแกรมที่รองรับอยู่แล้วก็จะพากันไปดูงานนี่ก็คือเป็นอย่างเงี้ยนี่คือประโยชน์ของการรวมตัวทั้งสิ้นเลย
เอ๊ะถ้าถ้าแบบนี้สมาคมนี้เขาก็คล้ายๆไปเปิดสาขาร่วมกัน
ก็เป็นไปได้ใครไม่พร้อมก็
ก็น่าจะเป็นไปได้นะก็สินค้าก็เป็นเขาเรียกเป็นศูนย์ center ร่วมกัน
โอ้ก็ไปตั้งที่หนึ่งแล้วก็แชร์กันว่าบูธนี้บูธนี้ของท่านบูธนี้ของท้าผม
เออ ใช่ใช่ ครับ
เหมือนซูเปอร์ใหญ่ๆห้างใหญ่ๆอ่ะ
เออ ครับ
แล้วก็เหมือนเปิด shop อ่ะ shop ใคร
เออ
shop มันแต่ว่าใช้พื้นที่ด้วยกัน
ครับ แต่ละบริษัทก็ประชาชนเขาเป็นคนเลือกเองว่าจะร่วมไหมเออ
ห้องประชุมก็ห้องเดียวแชร์กัน
ครับ ไม่เลย
ผมว่าเข้าท่ากันนะ
ความคิดนี่ดีนะพูดถึงนะเขาเรียกว่าประหยัดงบประมาณด้วย
<laughs> ถูกครับ
ถ้าเกิดต่างคนต่างเปิดมันก็โอ้ต้องใช้งบประมาณเยอะ
กับ
อืม
อ่าอย่างเงี้ยก็เป็นประโยชน์
คือคือแนวโน้มสมาคมก็มีความเป็นไปได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ในแถบ เอ ซี ทั้งหมดเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
ครับเหลือเวลาสั้นอีกนิดนึงอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าในแง่ของการรวมตัวกันเนี่ยในเราพูดถึงสมาคมนะฮะแต่อันหนึ่งของการรวมตัวที่เป็นประโยชน์คือเรื่องของ network นะครับวันนี้การอยู่ร่วมกันอย่างบริษัทขายตรงเนี่ยก็คือการเอาคุมกลุ่มชนหรือว่ามวลชนเข้ามาร่วมกันโดยอาศัยแผนการตลาดเขาเรียกว่าการสร้างเครือข่ายแบบ
อืม
network เนี่ยเพราะมีประโยชน์ร่วมจากการจากแผนการตลาดนั้นเนี่ยแต่การรวมตัวนั้นจะได้ประโยชน์ร่วมกันอย่างไรก็ต้องอาศัยการตลาดของบริษัทนั้นๆที่มีการออกแบบที่จะทำให้ทุกองค์ประกอบ ทุกรายละเอียดทุกคุณค่าที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างลงตัวและตรงนี้แหละครับที่จะนำมาซึ่งการรวมตัวซึ่ง network ใดก็แล้วแต่ที่มีคุณค่าอย่างนี้นะครับท่านก็ได้ประโยชน์จากการสร้างระบบ network แล้วสามารถเป็นประโยชน์ร่วมกันในองค์กรซึ่งอยากจะฝากว่าวันนี้การทำธุรกิจถ้าจะให้เกิดการรวมตัวกันและมีประโยชน์มากที่สุดนึกถึงธุรกิจอะไรครับนึกถึงธุรกิจเครือข่ายแบบ network ครับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นข้อคิดและวิสัยทัศน์ดีๆของดรสมชายหัตถลีลหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดและนายกสมาคมพัฒนาการขายตรงไทยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
โอกาสดีๆ ที่มีให้ไม่รู้จบจาก Joy and Coin เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อจะแปลทุกรายจ่ายของคุณให้เป็นรายรับได้ง่ายๆค่ะ ด้วยสาขาที่สะดวกสบายและทันสมัยนะคะ ทั้ง Joy and Coin และ Gen Z Shop ห้างขายตรงสะดวกซื้อ Modern Trade รายแรกของเมืองไทย พร้อมเปิดให้บริการแล้วทั่วประเทศค่ะ
รอคอย ชีวิต ใหม่ๆ แค่ลองก้าว
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มช่องทางการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแคตตาล็อกและ call center ยินดีให้คำแนะนำตอบทุกคำถามที่คุณอยากรู้นะคะ บริการสะดวกสบายจัดส่งสินค้าให้คุณได้ง่ายๆ ถึงที่บ้านค่ะ
เปลี่ยนชีวิตที่ยากเกินไป ให้มันง่ายขึ้นตามใจต้องการ เพียงลองมาจอยมาก็อาจ
สินค้าที่มีให้เลือกกว่า หนึ่งหมื่น รายการ ครอบคลุมทุกหมวดหมู่ที่คุณต้องการ
ชีวิตให้พบสิ่งใหม่ ที่สดใสและเจอวันที่ดี
ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตรกรรม นวัตกรรมใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ผลิตภัณฑ์ความสวยความงาม ผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ รวมถึงประกัน
จะรอช้าทำไม
ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ที่นี่ Joy and Coin ตอบสนองทุกความต้องการของคุณค่ะ โอกาสในการสร้างรายได้และอาชีพที่มั่นคงรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปลี่ยนที่ซื้อนะคะ มาเป็นครอบครัว Joy and Coin กับเราสิคะ
ต้องการ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอนด์ ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย